Now you're going to die.
โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Gumiru GamerTV เออ วันนี้ก็จะมารีวิว Minecraft นะฮะ เซิร์ฟฟูวินที่ผมเล่นอยู่เป็นเกือบประจำเลยนะ ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นได้เลยฮะ ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ ก็ เออเอาไปใส่นะฮะ เออ ลืมบอกเวอร์ชันก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะฮะ ก็มาเล่นได้นะฮะ นี่ เอ้าเซิร์ฟฟูวินนี้มีหลายเซิร์ฟนะฮะ อาจจะหลงว่าผมไปเล่นเซิร์ฟไหน เซิร์ฟที่ผมเล่นประจำและผมไม่ไปเล่นอย่างอื่นก็คือ นี่เซิร์ฟนี้ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เราไปเลือก คุณมาเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะ ผมแนะนำเล่นง่ายด้วย ถ้าเรา ถ้าเราเออโหลด ถ้าเราเออโหลด อืม ตัวเกมของเซิร์ฟมันจริงๆอ่ะ มันก็จะ มันเป็นยังไงนะฮะ มันจะแถม mod X-ray เซิร์ฟนี้ไม่ป้องกัน X-ray เลย ก็คือเราให้หาแร่มา มาขายแล้วเราเอาไปซื้อของเทพ คือตรงนี้ คุณมาดูที่วัดก่อนเลยฮะ แต่ผมเข้าไปไม่ได้ เพราะผมอัดคลิปอยู่มันทำให้มัน lag นะฮะ ก็ อันนี้ก็คุณมาดูเซิร์ฟมันฮะ ผมไม่ได้โปรโมทอะไรมาก แต่ก่อนฮะ ถ้าเราซ่อมแบบนี้มันไม่ได้ เออ สามร้อยบาทนะฮะ พังเท่าประมาณเท่านี้ ประมาณ หนึ่งร้อยพังเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ เสียเป็นพันเลยนะฮะ จริงนะฮะ พูดจริง ก็เรามาซ่อมตรงนี้ดีกว่า แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาแล้ว มันไม่มีซ่อมแบบเก่าแล้ว ตอนนี้มันเป็นซ่อมแบบนั้น อันนี้เออ item อันนี้ donate ก็มากันดูนะฮะ ก็จะผมจะบอกว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนนะฮะ ตอนที่คุณเข้าเซิร์ฟมาในเซิร์ฟนี้ คุณอาจจะเกิดอยู่บนหลังคานู้น เพราะว่าเซตยังไม่ดีเท่าไหร่ แล้วคุณก็ลงมา คุณพิมพ์ spawn ด้วยลงมาตรงนี้ ก็จะเกิดตรงนี้ ทางนั้นจะไป ไปไหนวะ จำไม่ได้ ทางนั้นไปที่ warp ไปบ้านของที่ donate ไว้ฮะ บ้านของคนที่เติมเงินห้าสิบทรูเพื่อสร้าง warp ไปบ้านของตัวเองที่เซิร์ฟฮะ ก็ทางไหนฮะ ทางไปซ่อมของพอดีด้วย ทางนั้นไป อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ไปเอา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มานี่ฮะ อันนี้แจกของ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ เราไปขุดแร่เอาฮะ อันนี้วิธีการเล่น อันนั้น enchant ของนะฮะ คุณลองไปทำกันดู มาเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมก่อน ก็ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วฮะ อีกยี่สิบกว่านาที ผมก็อัพคลิปลง YouTube พอดีเลย เอ้า กลับ spawn ทำไมเนี่ย กลับบ้านนี่แหละ ถ้าเสียงผมเปลี่ยนก็ขออภัยด้วยฮะ เออเจ็บคอนิดนึงฮะ นี่ อันนี้บ้านผมฮะ ทรง modern แล้วเมื่อกี้คนเห็นหัวแบบๆใช่ไหมฮะ นะฮะ หัว skin ที่ผมซื้อมา แปดพัน กว่า แปดพัน แปดพัน นั่นแหละ ไม่ แปดพัน กว่าหรอก ซื้อมาหัวละ แปดพัน หนึ่งร้อย หัว ซื้อเองเก็บเอง แต่ก่อนอะ ถ้ารวมแต่ก่อนนะ เป็น สองพัน เป็น สองร้อย สามร้อย หัว แม่ง มันแปลว่า ไอ้พวกคนมันเกรียนอะ ไอ้พวกที่มันมา เล่นในนี้แล้วมันก็เกรียน เกรียนของออกไปอะ เกรียนหัว ตอนนั้นนะฮะ ออกไปเซิร์ฟแป๊บเดียว บอกว่าจะไม่ดู จะไม่โกงแล้ว ออกไปเซิร์ฟแป๊บเดียว อ๋อ มันไม่เหมือนกันนะ ตานะ ออกไปเซิร์ฟแป๊บเดียว ดูดิว่ามันจะเกรียนหัวเราไหม เราออกไปปุ๊บ แล้วรีบเข้ามาปุ๊บ แม่งเกรียนหัวไปละยี่สิบกว่าหัว บอกให้หยุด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  แม่งไม่หยุดนะ มันทุบต่อไม่แคร์ซื้อใดๆเลย มันก็ทุบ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  เออ ผมก็รีบวิ่งไปทุบ protect ออกแล้ววาง protect ใหม่ ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนั้นอะไม่ใช่บ้านหลังนี้หรอก ก็เป็นบ้านหลังนึง อีกหลังนึงอะผมกลัวเกรียนมาก ก็เลยไปทำ protect ของ เอ่อ มันจะเป็นแถวละสิบ ทำไว้ปุ๊บ protect ยาวไปถึงนอกโลก ยาวไปถึง bedrock ปุ๊บ แล้วคราวนี้ผม add โพบ้านใคร ผมไม่ได้ add เอ่อ ที่ไหนเลยฮะ ผมไม่ add เอ่อ ตรง ตรงหัว ผม add แต่ตรงบ้านเท่านั้น ผมไม่ add หัว ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นเลย เพราะผมโดนเกมไปสี่ห้ารอบ เป็นยี่สิบสามสิบร้อยกว่าหัว คิดดู แล้ว ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ